สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน สัญญาณนอกหลายวันแล้วค่ะทุกคนค่ะสัญญาไม่ค่อยสบายก็ปวดฟันเป็นไข้3 วันเต็มๆเลยไม่ลุกไม่ได้เลย <laughs> วันนี้ก็ มากินขนมจีนอยากกินค่ะก็มีทั้งช่วงนี้มีทั้งงานศพแล้วก็มีทั้ง งานแต่งนะคะทุกคนโอเคค่ะสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะก็สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะก็ พรุ่งนี้ก็จะถึงปีใหม่แล้วเนาะวันนี้ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอทุกคนมีความสุขคิดสิ่งใดพงความปรารถนาและก็ ขอทุกคนที่กลับภูมิลำเนากลับบ้านขอเดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็ขับรถขับราก็ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ไม่ต้องรีบเดี๋ยวก็ถึงบ้านเรานะคะทุกคนค่ะก็ ขอทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีใหม่นี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวมากินขนมจีนกับสาวบ้านป่านะคะทุกคนค่ะกับซอนย่าค่ะ ก็มีพริกทอด นี่ น้ำยาคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ จุดจวดกับสาวบ้านป่า ซอนย่าไม่ได้ทำคลิปก็ประมาณ3 วัน ไม่รอดค่ะพี่น้อง ไม่รอดเลยก็เจอแต่งานแต่งงานและก็งานศพข้างบ้านด้วย นะคะทุกคนทำอะไรไม่ได้นะคะ คนค่ะก็เลยก็ต้องแบบว่าไม่เงียบตอนนี้ช่วงนี้เงียบก็มานั่งกินขนมจีนนะคะทุกคน เงียบแบบ ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ ถ้าช่วงเย็นๆก็ ทำอะไรไม่ได้ ได้ยินแต่เสียงธรณีกันแสง <laughs> ก็มีผักนะคะ สายบัวนะคะ บัวใต้น้ำแล้วก็สลัดสะเดาผักชี นี่ผักชีนะคะผักชีไทยเราปลูกเองจากสวน มาค่ะ ขอใช้มือนะคะพี่น้อง จวดกันด้วยกันกับสาวบ้านป่า ร้อนๆ บัวใต้น้ำ พริกทอด 7 วันอันตราย ได้ยินแต่เสียงรถหวอ ค่ายชิน โตมาก ลุกไม่รอดเลย อร่อย มาเด้อพี่น้อง อากาศก็ เย็น เย็นมาก ตอนเช้านี้คือว่า หนาวเลยล่ะ พอได้กินอะไรร้อนๆแล้วก็ได้กินอะไรแบบว่า เผ็ดๆทำให้ร่างกายอบอุ่น เหงื่อแตกบ้าง น้ำยาปลาทู ผักชี ผักชีปลูกเอง สวยๆ ฟันมันโยกไง ปวดไงโยก ก้าง อยากกินไปหมด ไม่สบายอ่ะ วันนี้ก็คัดกรอง คนที่มาจาก กรุงเทพหรือจากที่อื่นน่ะ ครับหมู่บ้านก็คัดกรองเพราะว่าสายพันธุ์ใหม่มันรุนแรงนะคะ ก็เลยแบบว่าต้องคัดกรอง ในหมู่บ้าน ว่า บัวใต้น้ำ อร่อย ทำจืดเกินไป แมว อร่อย สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้อง ขับเหงื่อแล้ว ได้ขับเหงื่อแล้ว โปร่งอากาศ ร่างกายมันโปร่งไง ทุกคน ถ้าได้ขับเหงื่อนะ จริงๆ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะพี่น้องขา สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะขอทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะทุกคนขา อยากเป็นไข้ได้ป่วยอะไรเลยมีแต่ความสุขมีเจริญเจริญรุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไปนะคะสาธุ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ